วิเวกนะมันเลยมีสามระดับ กายวิเวก อย่างหยาบๆก็คือปลีกตัวจากหมู่คณะที่วุ่นวาย อันนี้ต้องทำให้ได้นะ ถ้าเราปลีกตัวออกจากหมู่คณะที่วุ่นวายไม่ได้ เราก็มีสติรักษาจิต อยู่กับหมู่คณะที่วุ่นวายแต่เราไม่วุ่นวายอันนั้นเรียกว่าเป็นกายวิเวกเหมือนกัน นะแล้วก็เป็นจิตวิเวก ในตัวเอง ส่วนจิตวิเวกนะถ้าทำเต็มภูมิก็คือเข้าฌาน นะ เข้าฌาน หรือเกิดมรรคจิตเกิดผลจิตอะไรเงี้ย แล้วเวลามรรคจิตผลจิตดับไปแล้ว เราก็ทำ สมาบัติอีกชนิดหนึ่งได้นะ เรียกพระสมาบัติผลสมาบัติ ใช้พระนิพพานเป็นอารมณ์นะ อันนั้นก็เป็นส่วนของจิตวิเวกอันนี้ละเอียดลึกซึ้งเกินไป ปุถุชนไม่สามารถทำพระสมาบัติได้พระสมาบัติคือผลน่ะ ผลสมาบัติเนี่ยคือคือต้องได้อริยมรรคได้อริยผลแล้วถึงจะทำผลสมาบัติได้ นะ ผลสมาบัติเวลาเกิดขึ้นนะใช้นิพพานเป็นอารมณ์ นะจิตประกอบด้วยฌาน ขั้นใดขั้นหนึ่งนะตั้งแต่ปฐมฌานฌานที่หนึ่งยันฌานที่แปด อันใดอันหนึ่งก็ได้ นะ ถ้าเลยจากนั้นไปนั่นก็เป็น สมาบัติที่เก้าเป็นนิโรธสมาบัติ นิโรธสมาบัติกับพระสมาบัติไม่เหมือนกัน พระสมาบัติเนี่ยนะ จิต ทรงตัวอยู่กับพระนิพพาน ส่วน นิโรธสมาบัตินั้น จิตสัมผัสพระนิพพานนะแต่ว่า มันเหมือนไม่มีจิต มันเหมือนไม่มีจิต จิตตัวนี้เราต้องภาวนาไปถึงจุดหนึ่งเราจะรู้หลวงปู่ดูลท่านเคยบอกนะ จิตไม่ใช่จิต แต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่จิต นะ มันก็คือไอ้ตัวจิต ที่มันพ้นขันธ์ไปแล้วนะ จิตไม่ใช่จิตแต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่จิตนะ มันยังเป็นธาตุรู้อยู่ ธรรมชาติที่รู้อารมณ์มันก็เรียกว่าจิตนะ แต่อันนี้มันพิสดารลึกซึ้งลงไปมันวางขันธ์ลงไป แล้วไปรู้อารมณ์พระนิพพานนะ ไม่มีขันธ์ ตรงนั้นที่ท่านบอกว่ามีจิตนะ จิตก็เหมือนไม่ใช่จิตแต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่จิต นะ สิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะท่านท่านบัญญัติศัพท์ขึ้นมาเพื่อสื่อความหมายกับเรา ศัพท์ของท่านอาจจะไม่ตรงกับปริยัติก็ได้ แต่เนื้อหาสาระนั้นไม่เพี้ยนไม่ผิดนะ เรียนแต่ปริยัติ ไม่มีทางเข้าใจธรรมะ ที่ประณีตลึกซึ้งได้จริงหรอกนะเราไม่ได้เห็นสภาวะนะ แค่สติตัวจริงเป็นยังไงยังไม่ค่อยมีคนเห็นเลย นะ สมาธิจริงๆเป็นยังไงก็ไม่ค่อยมี หลวงพ่อเคยบอก พระอาจารย์นะ ในโลกนะมันแทบไม่มีคนเคยรู้สึกตัวเลย มันมีแต่คนหลงนะ เนี่ยถ้าคนได้ยินนะแล้วเขาไม่เคย ปฏิบัติมาเข้าใจตรงนี้เขาจะบอกพูดอะไร ใครๆเขาก็รู้สึกตัวเป็นไม่งั้นก็ขับรถตกถนนไปแล้ว ไม่ใช่นะไม่ใช่ ธรรมะจริงๆนั้นเข้าใจไม่ได้ด้วยการฟังด้วยการอ่านด้วยการคิดเอานะ หัดรู้สภาวะไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งเข้าใจ พอเข้าใจแล้วเรามาย้อนอ่านตำรับตำรานะ มันเข้าใจตำราเขาก็เขียนถูก แต่คนเรียนตำรามักจะตีความตำราผิด นะ หลวงปู่มั่นท่านหนึ่งบอกว่า ธรรมะเนี่ย เมื่อเข้าไปอยู่ในจิตของปุถุชนนะมันก็กลายเป็นสัทธรรมปฏิรูปเป็นธรรมะปลอมไปหมด จะเรียนเก่งแค่ไหนนะ ได้ปริญญาอะไรนะมันก็เป็นธรรมะปลอม ล้างกิเลสไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรา หัดภาวนาของเรานะ มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางเรื่อยๆไป ช่วงไหนหมดแรง หรือทำท่าจะหมดแรง หรือเกรงว่าจะหมดแรง เราก็ทำสมาธิชนิดสงบ จะได้ถึงฌานหรือไม่ได้ถึงฌานก็ช่างมันเถอะ ขอให้ได้ลงมือปฏิบัตินะเช่นหายใจเข้าพุทหายใจออกโธไปเรื่อยๆจะสงบหรือไม่สงบจะถึงฌานหรือไม่ถึงฌานก็ช่างมันนะขอให้ได้ทำไปก่อน แล้วก็ ถ้าเราได้เคล็ดลับ นะ เราทำสมาธิหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหรือทำกรรมฐานอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันหมดแหละ เคล็ดลับมันอยู่ที่เรารู้ทันจิตตัวเอง หายใจเข้าพุทหายใจออกโธจิตหนีไปคิดรู้ทันจิตไปเพ่งลมหายใจรู้ทันอะไรเงี้ย นะ ถ้าเราได้เคล็ดลับก็คือรู้ทันจิตตัวเองไม่ว่าทำกรรมฐานอะไรนะ ในขณะนั้นนะกายวิเวกเกิดแล้วเพราะเราอยู่คนเดียว กรรมฐานเป็นงานเฉพาะตัวเห็นไหมถึงเรานั่งอยู่กับคนร้อยคนนะ แต่เราก็ดู ทำกรรมฐานของเรารู้เท่าทันจิตใจของเรานะ ในขณะนั้นมีกายวิเวกท่ามกลางความวุ่นวายของโลกเราไม่ได้วุ่นวายด้วยแล้ว นะแล้วในขณะนั้นจิตเราจดจ่ออยู่กับอารมณ์กรรมฐาน ไม่หลงลืมอารมณ์กรรมฐานไม่ถลำลงไปเพ่งจนเคร่งเครียดอยู่กับอารมณ์กรรมฐาน จิตมีความสุขมีความสงบมีความสบายอยู่กับการทำกรรมฐานนะ อันนั้นก็ถือว่าเราได้จิตวิเวกเหมือนกัน งั้นจิตวิเวกนะอย่างง่ายๆเลยกายวิเวกจิตวิเวกอย่างง่ายเลย ก็คือทำกรรมฐานไว้สักอย่างหนึ่งแล้วมีสติรู้จิตตัวเองไว้ ใช้กรรมฐานที่เนื่องด้วยกายก็ได้กรรมฐานที่เป็นนามธรรมก็ได้ แต่จุดสำคัญคือคอยรู้ทันจิตตนเองไว้ แล้วสิ่งที่ได้มานะคือกายวิเวกจิตวิเวก เราอยู่ท่ามกลางคนเป็นร้อยเป็นพัน เราก็ยังมีกายวิเวกเพราะเราไม่ได้ไปคลุกคลีกับใคร นะ ไม่ได้ไปวุ่นวายอยู่กับใครเห็นคนทั้งโลก คนจำนวนมากนะวุ่นวายอยู่ แต่เรามีกายวิเวกเราอยู่ในกลุ่มเขานะ แต่เราไม่ได้คลุกคลีกับเขาไม่ได้วุ่นวายอยู่กับเขา นะ ในขณะนั้นจิตของเราก็วิเวก คือไม่มีอกุศล นะไม่มีอกุศลจิตเกิดขึ้นนั่นก็มีจิตวิเวกเหมือนกัน อันนี้เป็นวิธีทำกายวิเวกจิตวิเวกอย่างง่าย คือทำกรรมฐานไว้อย่างหนึ่งแล้วมีสติรู้ทันจิตตนเองไว้กรรมฐานนั้นจะเป็นรูปธรรมนามธรรมอะไรก็ได้ ขอให้รู้ทันจิตตนเองไว้เคล็ดลับมันอยู่ตรงที่รู้ทันจิตตนเองนั่นแหละ ก่อนที่หลวงพ่อจะรู้เคล็ดลับตัวนี้นะหลวงพ่อทำ สมาธินะตั้งนานนะ ทำเป็นสิบปีเลยนะกว่าจะจับเคล็ดได้ แต่เดิมก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธทำไว้โอ้ยนานกว่าจะสงบ นะ ต่อไปเรามีเคล็ดลับ พอเราหายใจเข้าพุทหายใจออกโธจิตเราไหลไปคิดรู้ทันจิตถลำไปเพ่งลมรู้ทัน ตรงที่เรารู้ทันจิตนั่นแหละสมาธิเกิดทันที งั้นเราสามารถทำ จิตให้เกิดสมาธิได้ในเวลาชั่วขณะเดียวขณะจิตเดียวนั่นแหละ ตรงที่เรารู้สภาวะได้ถูกต้องนั่นแหละ ค่อยๆไปฝึกเอานะ เอากายวิเวกจิตวิเวกให้ได้ก่อน ถ้ากายวิเวกแบบ ตามลาก็คือปลีกตัวออกไปจากหมู่คณะ แต่ถ้าปลีกตัวไม่ได้ใช้เคล็ดลับที่หลวงพ่อบอกนะ อ่านจิตตนเองไว้ เหมือนพวกเราเคยถามหลวงพ่อนะว่าหลวงพ่ออยู่กับคนหมู่มากเนี่ย หลวงพ่อรู้สึกยังไง คู่คนเยอะแยะอย่างพวกเราเต็มห้องเนี้ย หรือไปเทศบางที่คนเป็นพันๆนะ หลวงพ่อรู้สึกยังไง หลวงพ่อรู้สึกเหมือนหลวงพ่ออยู่ กับต้นไม้ เหมือนอยู่ในดงในทุ่ง ทุ่งดอกไม้ เพราะหลวงพ่อไม่ได้คลุกคลีกับพวกเรา นั่นแหละคือกายวิเวก จิตก็วิเวกนะเพราะเรามีสติ คุ้มครองรักษาจิตอยู่อกุศลจิตก็ไม่เกิด ตรงที่อกุศลจิตไม่เกิดนั่นแหละจิตวิเวก ตรงที่ จิตเราไม่ไปคลุกคลี กับคนอื่นกับสิ่งอื่นอะไรนั้นเราจะได้กายวิเวก นี่บางครั้งนะ กายวิเวกด้วยการ รู้ทันจิตใจนะให้จิตไม่เข้าไปคลุกนะ แต่ร่างกายเราต้องทำงานเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับผู้คนมากมาย อย่างการที่ครูบาอาจารย์ต้องมานั่งเทศให้พวกเราฟังมาตอบปัญหาธรรมะให้พวกเราฟัง ครูบาอาจารย์นะจิตไม่เข้าไปข้องเกี่ยวกับพวกเราก็จริงนะ แต่ว่าได้ใช้ธาตุใช้ขันธ์นะ ใช้ร่างกายเนี่ยทำงาน ต้องมานั่งคุยกับเราต้อง คิดว่าจะใช้คำพูดยังไงถึงจะเข้าใจนี่นะ หรือเขาไม่เข้าใจเนี่ยจะแก้ไขยังไงเนี่ยนะ อันเนี้ยต้องใช้ขันธ์นะ ไปทำงาน พอใช้ขันธ์ทำงานนานๆนะขันธ์มันก็เหนื่อยนะ ขันธ์มันก็หมดแรง งั้นก็ต้องปลีกวิเวกเต็มสูตรนะ คือหลีกเร้นออกไป จากหมู่คณะจากความเคยชินไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร พระพุทธเจ้าท่านก็ปลีกวิเวกมีกายวิเวกเป็นช่วงๆบางครั้งวุ่นวายมากนะเหนื่อยมากนะท่านอายุเยอะขึ้นแล้ว ท่านเคยปลีกวิเวกทีหนึ่งตั้งสามเดือนนะ นะ ท่านสั่งพระอานนท์ไว้ว่า ไม่ให้พาใครมาพบท่านนะ มีแต่พระอานนท์เช้าๆก็เอาอาหารมาให้ท่าน มื้อหนึ่งละฉันมื้อเดียวนั่นแหละ นะแล้วท่านก็อยู่ท่านลำพัง อยู่ตามต้นไม้อยู่ตาม กระท่อมตามอะไรก็อยู่ไปนะ พอพัก เต็มที่แล้วเนี่ยธาตุขันธ์ก็แข็งแรงขึ้น ก็กลับออกมามีกำลังสอนนะ ได้เข้มแข็ง อันนี้เป็นเรื่องของขันธ์นะ ขนาดจิตถึงอุปธิวิเวกไปแล้ว ยุ่งกับคนมากๆนะสอนกรรมฐานก็ใช้ขันธ์สอนนะ มันก็ต้องหลีกเร้นต้องพักเป็นช่วงๆไป สรุปนะสรุปพูดเยอะๆเดี๋ยวจับประเด็นไม่ได้ เราจะภาวนานะ ให้ตลอดรอดฝั่งนะ ต้องรู้จักปลีกตัวออกจากหมู่คณะที่วุ่นวายบ้าง นะ มีโอกาสปลีกตัวออกจากหมู่คณะที่วุ่นวายได้ก็ปลีกตัวซะ แต่ถ้าไม่มีโอกาสปลีกตัว ก็ดูแลรักษาจิตของตนเองไว้ อย่างตั้งแต่หลวงพ่อเป็นโยมนะบางที แม่บ้านก็ไปซื้อของตามห้างอะไรเงี้ยศูนย์การค้า คนเยอะแยะ เปิดเพลงเสียงดังมีวัยรุ่นมีอะไร ซึ่งจิตใจมันเหลือรับประทานนะนะจิตใจมันเต็มไปด้วยกิเลสกระแทกกระทันอะไรเงี้ย หลวงพ่อก็อยู่กับกายวิเวกจิตวิเวก ก็เหมือนอยู่กลางทุ่งอยู่กลาง ที่โล่งแจ้งไม่มีอะไร นะพยายามฝึกนะแล้วเราอยู่ มีความสุขในปัจจุบันได้ แล้วถ้าฝึกไปเรื่อยๆจิตละอกุศลไปเจริญกุศลไปเรื่อยๆโดยเฉพาะการเจริญปัญญาเห็นความจริงของรูปนามกายใจไปเรื่อยๆถึงวันหนึ่งมันก็วางขันธ์ หมดความยึดถือในกายหมดความยึดถือในจิตใจ เมื่อเข้าถึงอุปธิวิเวก นะ เข้าถึงพระนิพพานนิพพานคือสภาวะ ที่มันพ้นความปรุงแต่ง อุปธิวิเวกก็คือ การที่เราปลีกพ้นออกมา จากสังขารธรรมสังขตธรรมทั้งหลายอย่างเรื่องของขันธ์เนี่ย เป็นสังขารเป็นสังขตธรรม เรื่องกิเลสเรื่องของกามเรื่องอะไรเนี่ยเป็นสังขตธรรมทั้งนั้น หรือเจตนาที่จะวุ่นวายกับโลกนะ อันนี้ก็เป็นสังขตธรรมนะตัวเจตนาที่จะยุ่งอยู่กับโลก อย่างบางคนภาวนาดีนะได้โสดาได้สกทาคาอะไรเงี้ย แต่ยังอยากเกิดอีกไม่อยากนิพพานนะ อันนี้ ก็ยังเรียกว่ายังหลงอยู่กับสังขาร ก็ยังไม่เข้าถึงอุปธิวิเวกนะ วันใดที่เราภาวนานะ เราสามารถสงบอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายได้ มีความสงัดมีความสงัดสงบ ปลีกตัวออกจากความวุ่นวายทั้งๆ ทที่อยู่ท่ามกลางความวุ่นวายนั่นแหละ นะ แล้วชีวิตเรา จะมีความสุขนะ มันเรื่องอะไรเกิดมาแล้ว ต้องคลุกคลีมั่วสุมจมอยู่กับความทุกข์ตลอดเวลา นะ ผู้มีปัญญา ก็มีวิธีถอดถอนตัวเองออกจากโลกจากความวุ่นวาย ก็ปฏิบัติไป นะ มีสติ รู้เท่าทันกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตเคลื่อนไหวรู้สึกนะทำไปเถอะ ต่อไปก็จะได้กายวิเวกได้จิตวิเวกได้อุปธิวิเวกเป็นลำดับลำดับไป วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ ทำไมเทศเรื่องนี้ก็รูปประหลาดจัง ใครคิดจะปลีกวิเวกมั่งเนี่ย ปลีกวิเวกนะ แต่ไม่ปิดมือถือนะ ไม่วิเวกหรอกนะเดี๋ยวเขาวิวาท นะ ให้ให้ธาตุได้ขันให้ธาตุให้ขันมันได้พักบ้าง นะ ด้วยการปลีกวิเวก แต่ไม่ใช่หนีโลกนะ ปลีกวิเวกกับการหนีโลกคนละเรื่องกัน หนีโลกนั้นมันมีโทสะ นะ ปลีกวิเวกมันเป็นกุศล นะ คนละเรื่องกัน